เรื่องของเนื้อหา คณิตศาสตร์ก็ป.6 เนี่ยมันจะมีเรื่องตัวประกอบหรมครน แล้วก็มี ไอ้เจ้าเรื่องเศษส่วนแล้วก็เรื่องที่3เรื่องทศนิยมแล้วเรื่องที่4ก็เป็นเรื่องอัตราส่วนร้อยละแล้วเรื่องที่5ก็การนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิวงกลมโอเค ข้อแรก ข้อใดไม่เป็นตัวประกอบของ350คำว่าตัวประกอบคือต้องนำไปแล้วเอาไปทำอะไรได้
ค่ะ
อ่าน
หารลงตัวนึกออกไหมงั้นข้อแรก การไม่เป็นตัวประกอบก็คือข้อใดหารไม่ลงตัวนั่นเองเข้าใจปะ
ครับ
งั้นช้อยไหนหารไม่ลงตัวครับ
ขอไข่ครับ
ขอไข่
ขอไข่ถูกต้องครับ ขอไข่คือหารไอ้เจ้า350ไม่ลงตัวโอเคไหม
ครับ
ต่อไปข้อ2บอกว่าข้อใดเป็นตัวประกอบทั้งหมดของ42เป็นตัวประกอบก็คือทุกตัวที่หาร42ลงตัว ช้อยไหนครับลองสังเกตช้อยดู ไปได้แล้วตอบมาเลยนะ เราไปไวกันนิดนึง ช้อยที่ ช้อยกอถามว่าหาร42ลงตัวไหมใช่แต่มันไม่ครบเนาะช้อยขอก็ไม่ครบ นะครับ
เออ
ทีนี้มาเหลือ ว่ามาได้เลยภู
ตอบคอควายครับ
คอควาย
ตอบคอควายทำไมถึงไม่เอางองูล่ะเพราะอะไร
สีไม่ลงตัวค่ะ
เยี่ยมมากครับ4ไม่4มันเป็นตัวที่หาร42แล้วไม่ลงตัวงั้นข้อที่ครบจึงเป็นข้อคอควายครับคอควายเนี่ยเช็คได้เลยก็คือเวลาเช็คนะครูต้นแนะนำให้จับคู่หัวท้าย1คู่กับ42ได้42โอเคปะ
ครับ
2กับ21ได้42 3กับ14ได้42โอเคไหมแล้วก็6 7 42เนี่ยเราพยายามจับเป็นคู่ นะครับถ้าตัวไหนจับคู่ไม่ได้ มันไม่ใช่แล้วนะข้อ3ข้อใดเป็นการแยกตัวประกอบที่ถูกต้อง งั้นเขาต้องการที่ถูกเอาข้อที่ผิดก่อน ข้อไหนผิดบ้างกอไก่ผิดไหม
ผิด
ผิดครับ
ผิดเพราะอะไร
มันยัง เหมือน มันยังหาลงไปได้อยู่ครับ
เพราะ10มันยังแยกตัวประกอบได้ต่อมันยังแยกไม่สุดงั้นไม่ใช่ ขอไข่ถูกไหม
ไม่ค่ะ
ใช่
ผิดตัวไหนครับเผาตอบบ้าง
เก้า
ใช่9ยังแยกต่อได้เป็น3คูณ3นะครับงั้น54ถ้าต้องการแยกย่อยสุดๆเลยก็คือ2คูณ3คูณ3คูณ3โอเคไหม ต่อไปคอควาย 2คูณ2คูณ2คูณ2ใช่ไหม ถ้าคูณเอา2คูณ6ตัวมันจะไม่ได้12แล้วก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ส่วนข้ององู2คูณ2ได้4 4 2ได้8 8 3 24อ่ะข้ององูใช่ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะแยกย่อยสุดแล้วงั้นขอบตอบข้ององู เคลียร์โอเค
ครับ
ข้อ4อันเนี้ยกาเขากามาให้แล้วข้อใดมีหรมเท่ากับ24นะครับหาง่ายๆครับหรมคือตัวหารร่วม ตัวไหนที่เอา 24ไปหารได้อ่ะ
มาก
อันนั้นอ่ะคือใช่แต่ถ้าตัวไหนเอา24ไปหารแล้วไม่ลง อันนั้นไม่ได้ ข้อกอไก่มีตัวไหนที่เอา24ไปหารแล้วไม่ลง
36ครับ
36ครับไม่ได้ครับ ข้อคอควาย24เอาไปหารตัวไหนไม่ลง
60ครับ
และข้ององู
84ครับ
84ไม่ได้ครับงั้นข้อขอไข่จึงถูกต้องโอเค ไปต่อข้อ5ครนของ20 25และ30คือข้อใดอ่ะข้อนี้ครูต้นตั้งหารให้ดูอย่างรวดเร็วเดี๋ยวเราช่วยกันตอบนะมีเลขอะไรถ้าเป็นครนขั้นแรกมีอะไรหารได้ทุกตัวไหม
5ครับ
ห้า
5 5หารได้ทุกตัวหารเลย5หาร20ได้4
สี่
5หาร25
ห้า
5
และ5หาร30
6
หก
4 5 6มีอะไรหารได้ทุกตัวอีกไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้ว
สอง
มีแค่สอง
ถ้าไม่มีถ้าเป็นการหาหรมเราจะจบแล้วถูกป่ะหรมจะตอบ5แต่ถ้าครนหารต่อครับหารได้อย่างน้อย2ตัวหารเลยใช้แม่2หาร2หาร4ได้
สอง
สอง
2หาร5ไม่ได้ใส่5 2หาร6ได้
สามครับ
สาม
งั้นตอนนี้เราจะได้ตรงนี้จบแล้วครนเอาริมซ้ายแล้วก็ด้านล่างคูณกันครับงั้นครนได้เท่าไหร่ครับ
300ครับ
300ครับ2คูณ5ได้10 2คูณ5ได้10 10คูณ10ได้100 100คูณ3ได้300โอเคไหม ข้อ6จำนวน2จำนวนมีหรมคือและครนเท่ากับ19และ190ตามลำดับ ถ้าจำนวน1เป็น38อีกจำนวน1คือเท่าไหร่นะครับข้อนี้คำถามจากการอ่านโจทย์หรมคือเท่าไหร่ครับ
38ครับ
No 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 จำนวน2จำนวนมีหรมและครนเท่ากับ19และ190ตามลำดับหรมคือเท่าไหร่ครับ
19
หรมคือ19ครับและครนคือ
190
190
190ครับส่วนอีกจำนวนหนึ่งอ่ะคือ38นี่คือข้อมูลที่เขาบอกข้อนี้ต้องใช้สูตรครับครนหรมมีสูตรอยู่สูตรอยู่อันหนึ่งสูตรนั้นว่าอะไร ใครรู้บ้าง จำได้ไหม ครูเรียนไหมล่ะครูจำได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ตอบเลยนะ
ไม่ได้
สูตรคือผลคูณ ของสอง จำนวนเท่ากับหรม คูณครน จดไปเลย ผลคูณของสองจำนวนเท่ากับหรมคูณครนณตอนนี้ผลคูณของสองจำนวนเราทราบกี่จำนวน
สอง
หนึ่ง
ทราบสองหรือทราบหนึ่ง
สองครับ
สอง ตัวไหนกับตัวไหน
อ๋อจำนวน แค่หนึ่งครับ
ถ้าจำนวนแค่หนึ่งตัวนะตัวนั้นคือ
38 38
38ครับคูณกับอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วเท่ากับหรมหรมคือ
หรม19ครับ
แล้วคูณครนคือ
190
190ครับโอเคไหม งั้นต้องการหากล่องสี่เหลี่ยมเอา38ย้ายไป
ลบครับ
no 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 มันคูณอยู่ต้องย้ายไป
อ๋อหาร
หารครับ หาร38ทั้งสองฝั่งโอเค
ครับ
ฝั่งซ้ายตัดโชะโชะหายฝั่งขวาเอาอะไรตัดอะไรดี ฝั่งขวาจับ19ตัด38ได้2แล้ว2ไปตัด190ได้ อะไร
ได้
95
95
95ครับโอเค งั้นข้อนี้จึงตอบ95ช้อยงองู ข้อ7มีลูกบอลสีแดง36สีดำ48และสีขาว84นำมาแบ่งอันนี้เป็น keyword แรก ใส่ถุงถุงละเท่าๆกันให้แต่ละถุงมีจำนวนลูกบอลมากที่สุดอันนี้เป็น keyword ที่2โดยแม่คลาสีต้องใช้ถุงกี่ใบ ข้อนี้ต้องหาด้วยวิธีการใดครับ
หรมครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เหมือนหรมเป็นการหารนะครับ แล้วคือเหมือนแบบมันต้องหารให้ได้มากที่สุด
หอรมอมันย่อมาจากคำว่าหารร่วมมากถูกไหม
หารมากครับ
ซึ่งข้อเนี้ยมันเอาลูกบอลมาแบ่ง การแบ่งมันก็คือการอะไรอยู่แล้ว
หารครับ
การแบ่งคือการหารอยู่แล้วแล้วมันหาลูกบอลในแต่ละถุงให้ได้ทำไมที่สุดด้วยมากที่สุด
มากที่สุด
มันจึงตรงกับ concept ของการหารด้วยหอรอมอนั่นเองโอเคไหมครับ
ครับ
โอเค งั้นข้อนี้เราก็เอาไอ้เจ้า36 48และ84มาหาหรม การหาหรมเราต้องหาตัวที่หารได้ทุก ตัว
ทุกตัว
36 48 84มีอะไรหารได้ทุกจำนวนครับ
หกครับ
6มีมากกว่านั้นไหม ลองเลข6ก่อนก็ได้6หาร36ได้6 6หาร48ได้6 8 48 6หาร 84ได้14ป่ะ
แปด หก14ครับ
หารต่อครับ6 8 14มีอะไรหารได้ทุกตัวครับ
สองครับ
ได้อะไรครับ 2ครับ2หาร6ได้3ครับ2หาร8ได้4ครับและ2หาร14ได้7ครับ จบครับ งั้นข้อนี้หรมเอาเฉพาะริมซ้ายครับมาคูณกัน2 6 12
สิบสอง
แต่12นี้คือ12ที่มีหน่วยเป็นอะไรใครบอกครูได้บ้าง
ลูกครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเหมือนอันนี้เราหา เป็นลูกบอลอยู่ครับ
ข้อนี้เขาเอาลูกบอลแต่ละสีมาแบ่งใส่ถุงถูกต้องไหม
ครับ
แล้วแบ่งแบบไม่คละสี ถ้าแบ่งแบบไม่คละนะไม่คละคือไม่ปนกันนะ เราต้องไปดูว่าหน่วยตอนแรกที่เขาให้มามันหน่วยอะไร36หน่วยก็เป็นลูกนึกออกปะ48 ก็ลูก84ก็ลูกนึกออกไหม
ครับ
มันหน่วยลูกหมดเลยถูกปะ งั้นคำตอบที่ได้ของหรม62ต้องได้12หน่วยเป็นอะไรเหมือนกันลูกด้วย ในกรณีที่แบ่งแล้วไม่คละโอเคปะ เข้าใจไหมเผา จะได้ถุงละ12ลูก แต่โจทย์เขาไม่ได้ต้องการจำนวนลูกของแต่ละถุงเขาต้องการว่าจะได้แบ่งแล้วได้ถุงกี่ใบ นึกออกไหม แล้วมันจะได้กี่ใบอะครับหายังไงอะ ได้กี่ใบครับ เริ่มจากสีแดงครับสีแดงมีลูกบอล36ลูก แบ่งเป็นถุงถุงละ12ลูก12ลูกได้กี่ถุงครับ ได้กี่ใบครับ
สามถุงครับ
ได้3ถุง3ใบถูกต้องไหม
ครับ
ตามตัวเลขตัวข้างล่างนี้ได้3ใบ ลูกสีดำมี48ลูกแบ่งทีละ12 12ได้กี่ใบครับ
สี่ครับ
และสุดท้ายสีขาว84ลูกแบ่งทีละ12ได้กี่ใบครับ
ได้7ใบครับ
ใบ
เข้าใจป่ะเผา
ครับ
คือตัวเลขแต่ละตัวที่เราคำนวณมามีความหมายหมดทุกตัวเลยนะครับงั้นจะได้ทั้งหมดกี่ใบครับ
14ใบครับ
ก็เกิดจากการนำตัวเนี้ยมาบวกกัน3บวก4ได้7 7บวก7ได้14ใบโอเคปะ
ครับ
เคลียร์ครับงั้นคำตอบข้อนี้ต้องตอบ14ใบครับข้อนี้ถ้าไปตอบ12ใบผิดเลยโอเคไหม เคลียร์นะไปต่อข้อ8ครับ ข้อนี้เด็กหลายคนเห็นหรม12เอา12ไปตอบเนี่ยผิดเลย นะครับ ข้อ8บอกว่าตีระฆัง3ใบทุกๆ12 15และ20นาทีไปเรื่อยๆเมื่อระฆังทั้ง3ใบเริ่มตีพร้อมกันที่ตอน8โมงอีกนานเท่าไหร่ระฆังทั้ง3ใบจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ข้อนี้ตีความก่อนต้องหาโดยใช้วิธีใดดีครับ
หรมครับ
หรมเพราะเหตุใดครับ สำหรับข้อนี้นะ
คือ
ข้อเนี้ย การตีระฆังอ่ะ มันตีแล้วมันจบเลยไหม หรือมันตีไปได้เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
ตีไปได้เรื่อยๆครับใบแรกตีทุกๆ12นาทีคือทุกครบ12นาทีปุ๊บตีเป้ง ผ่านไป12นาทีตีเป้งนึกออกไหม
ครับ
ใบที่2ทุกๆ15นาทีตีเป้งตีเป้งอะไรเงี้ยใบที่3ทุกๆ20นะครับ โจทย์ต้องการถามหาว่าอีกนานเท่าไหร่ระฆังทั้ง3ใบจึงจะตีพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นการทำได้เรื่อยๆครับแต่ถามหาอีกครั้งหนึ่งคือถามหาครั้งที่เกิดเร็วที่สุดในครั้งถัดไป งั้นการถามหาเร็วที่สุดคือเวลาต้องเป็นไงครับน้อยๆน้อยๆน้อยๆให้เกิดการตีครั้งถัดไปที่พร้อมกันทั้ง3ใบนึกออกไหม
น้อย
งั้นข้อนี้จึงต้องหาด้วย
ครับ
ครนครับ เก็ตปะ
ครับ
ข้อนี้ต้องหาด้วยครนครับ อ่ะเมื่อหาด้วยครนปุ๊บทำไงดีวิธีการ เอา12 15และ20มาหาครน เอาแม่อะไรหารได้ทุกตัวมีหรือไม่ครับ
ไม่มีครับ
ทุกตัวไม่มี ถ้าเป็นหรมคือตอบ1เลย แต่ข้อนี้มันเป็นการหาด้วยครน12 15 20มีอะไรที่ หารได้อย่างน้อย2ตัวบ้าง
5ครับ
5ใช่ไหม5หาร12ไม่ได้5หาร15ได้
3
และ5หาร20
4 4
12 3 4อะไรหารได้2ตัว
4ครับ
4หาร12ได้3
3
แล้วก็3แล้วก็1ถูกไหม
ครับ
แล้วก็2ตัวที่เหลือใช้แม่3ได้1ได้1ได้1จบ งั้นข้อนี้ครนคือเท่าไหร่ครับ เอาลืม
60 นาทีครับ
จริงๆมันต้องคูณข้างล่างเลยนะแต่ข้างล่างมันเป็น1หมดเลยงั้นเอา5คูณ4คูณ3จบเลย5 4 20 20คูณ3ได้60นาทีตอบข้อขอไข่ครับ โอเค ไปต่อข้อที่9ครับ ข้อ9อยากตัดกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง40ยาว70กระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือเป็นลักษณะแบบนี้ กว้าง40ยาว70โอเคไหม ตัดกระดาษออกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่าๆกันหมายความว่าตัดปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เนี่ยตัดเป็นจัตุรัส จัตุรัสนะ แต่ละด้านยาวเท่าๆกันโดยแต่ละรูปมีขนาดใหญ่ที่สุด มี keyword และใหญ่ที่สุดไม่เหลือเศษกระดาษกระดาษจัตุรัสจะแต่ละรูปจะมีพื้นที่เท่าไหร่ ข้อนี้ขั้นแรกต้องหาด้วยอะไรครับ
หรมครับ
ข้อนี้หาด้วยหรม เพราะการตัดแบ่ง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นการตัดอ่ะการตัดนั้นมันต้องลดลงลดลงอ่ะมันก็ต้องใช้เครื่องหมายหารถูกไหม แล้วหา ให้พื้นที่แต่ละรูปมีขนาดใหญ่สุด มันก็คือใหญ่ก็คือมากอ่ะงั้นเป็นการหาด้วยหรมหารร่วมมากโอเค ขั้นตอนต่อไปเขาถามว่าจะได้กระดาษ พื้นที่แต่ละชิ้นคือเท่าไหร่นะครับ งั้นข้อนี้เราก็ต้องไปหาด้วยหรมเราเอาอะไรมาหาล่ะก็เอา40ด้านกว้างกับ70ด้านกว้างด้านยาวมาเป็นหาหรมครับ40กับ70ใช้แม่อะไรหารดีครับ
แม่10ครับ
10หาร40ได้
4ครับ
และ10หาร70ได้
7 7
4กับ7หารไม่ได้แล้วจบการหารครับ งั้นแปลว่ากระดาษจัตุรัสเนี่ยยาวด้านละ10โอเคไหม
ครับ
โจทย์ถามหาพื้นที่ของกระดาษจัตุรัสครับ กระดาษรูปจัตุรัสมีพื้นที่เท่าไหร่เอาอะไรทำอะไรครับ
10 คูณ 10
10คูณ10เท่ากับ
100
100ครับหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรตอบข้อ
หนึ่งกอไก่
เสียไหมเข้าใจไหมครับ
ครับ
ตีความให้ได้แบบนี้นะสอบเข้าอ่ะมีแน่ๆเรื่องขอรมอตัวประกอบครนอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะต้องตีความว่าจะต้องใช้อะไรให้ได้ก่อนแล้วถ้าตีความได้ปุ๊บโอกาสถูกมันก็มีสูงแต่ถ้าตีความไม่ได้มันก็จะไม่รู้อะไรเลยอะ